สวัสดีครับ วันนี้ป๋าพาพี่นัทกับน้องนิวมาเที่ยวดอนหอยหลอด อยู่จังหวัดสมุทรสงคราม ใกล้กรุงเทพมากเลย
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man?
สภาพบรรยากาศโดยรอบเป็นแบบนี้ครับ
Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
วันนี้ที่ป๋ามาก็คือจะเป็นวันเสาร์นะครับ คนน้อยมากเลย
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
อย่าลืมเอาเสื่อมาปูนั่งด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใคร ลืมสามารถเช่าได้ผืนละ 20 บาทครับ
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
อ้าวเด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ ห้ามเดินลงไปคนเดียวนะครับ อันตรายเดี๋ยวตกน้ำนะครับ
ใช่ครับ
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
บรรยากาศดีมากเลยครับ ลมพัดเย็นสบายจนน้องนิวหลับสบายเลย อ้าวน้องนิวตื่นแล้วนะครับ เด็กๆพร้อมวิ่งกันเลย ไปลุย เดี๋ยวป๋าจะพาน้องนิวเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูด้วยนะครับ ภาพพื้นที่โดยรอบนะครับ กว้างขวางมากเลย เหมาะแก่การปูเสื่อนั่งชิลๆเลยครับ ถึงเวลาหาของกินกันแล้วครับ เด็กๆ ป๋าก็จะพาพี่นัทกับน้องนิวมาหาของกินที่นี่นะ ตามไปเลย โหปูตัวใหญ่มากเลยครับ แล้วก็จะมีกุ้งด้วย อันนี้คือไข่แมงดาทะเลนะ โอ้ปลาหมึกไข่เน้นๆเลยครับ หอยนางรมตัวใหญ่มากเลย นี่คือกุ้งเผานะครับ ที่นัดอยากกินไอติมครับ มีหลายสีมากเลย มีหลายรสด้วย แล้วป๋าก็กินยำไข่แมงดานะครับ เขาว่าน้ำจิ้มร้านนี้รสเด็ดมากเลย ป๋าจะลองชิมดู แล้วป๋าก็ซื้อส้มตำร้านนี้นะครับ ซื้อให้แม่หมวยนะครับ เจ้านี้เขาว่าอร่อยมากเลย เสร็จแล้วครับ พร้อมรับประทาน ต้องขอตัวไปกินก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man?